ร้านยังไม่ทันเปิดเลย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มมาต่อรองจะเก็บส่วยแล้ว ผมก็ได้รับร้องเรียนจากพี่น้องผู้ประกอบการที่ด่านนอก บอกว่า ร้านยังไม่ทันเปิดเลย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มมาพูดจาจะต่อรองจะเก็บส่วยแล้ว ผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ กิจการพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนนะครับสองปีกว่าเขาปิดไป นะครับ วันนี้ จะเริ่มหายใจนะครับ ยังไม่ทันได้หายใจจะฟื้นนิดหน่อย ฝ่ายราชการ ผมว่าบางกลุ่มนะครับ จะไปดูดเลือดเขาแล้ว ด่านนอกจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยคนด่านนอกเองหนึ่งสองภาครัฐต้องดูแลปกป้อง นะครับสองส่วนนี้ต้องร่วมจับมือกัน จริงๆเนี่ยผมตั้งใจว่ารอบนี้เปิดด่านหนึ่ง ด่านต้องเข้าออกสะดวกนะครับนักท่องเที่ยวมาไม่ต้องออกันอยู่เต็ม พอมาปุ๊บ ต้องประทับใจกับพี่น้องชาวด่านนอก นะครับรอยยิ้มของเด็กพนักงานเสิร์ฟผู้ประกอบการร้านอาหารก็ต้องมีความยุติธรรม ค่าอาหารก็เป็นจริงตามที่โชว์ในปกนะครับ ไม่เอาเก็บเกินไป สามต้องปลอดภัย นักท่องเที่ยวมาให้พี่น้องประชาชนต้อง ช่วยกันดูแลรักษานะครับให้ปลอดภัย ข้อสุดท้ายภาคราชการ ตั้งแต่เข้ามาทั้งตมทั้งด่านต้องให้ความสะดวกต้องช่วยกัน แล้วภาคราชการที่ดูแลในพื้นที่ นะครับก็มีหน้าที่ดูแลผู้ประกอบการด้วย นะครับให้เขายืนให้ได้ นะครับแล้วดูแลนักท่องเที่ยวด้วยเพราะภาคราชการเนี่ยต้องมีหน้าที่สองอย่าง นะครับดูแลผู้ประกอบการกับดูแลนักท่องเที่ยว นะครับ ทำยังไงให้มันหมุนเศรษฐกิจด่านนอกมันได้หมุนได้ ไม่ใช่ว่าวันนี้เอาแล้ว ไม่ทันไร ก็ลงไปต่อรองจะเก็บส่วยแล้ว ผมก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมเอารายงานนี้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ทำหนังสือถึงถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าว่าท่านต้องเข้มงวดกวดขันนะ ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่รู้จักมาจากตำรวจชุดไหนหน่วยงานไหนนะครับก็อาจจะต้องทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยว่า วันนี้บ้านเราตายแล้วท่านอย่ามาเผาไฟซ้ำอีกเลย พี่น้องประชาชนชาวด่านนอกต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวนะครับต้องจับมือกันให้แน่นๆเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ภาครัฐที่มีความบกพร่องเช่นมีเงื่อนไขสูงต้องลดเงื่อนไขลงมานะครับแล้วเวลาเนี่ยอาจจะสี่ทุ่มห้าทุ่มหรืออะไรเนี่ยผมว่าควรขยายให้กว้างเลย เพราะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ย มันก็ติดลมอยากให้เขาเที่ยวต่อเลยอาจจะถึงตีสี่ด้วยซ้ำความเห็นผมนะครับขอยกเว้นระเบียบเลย ให้นักท่องเที่ยวเขาได้เที่ยว นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปร้านข้าวต้มไปสัก อย่างน้อยเขามาแล้วก็อยากอยู่แต่สำคัญสุดต้องประทับใจ นะครับประทับใจจากนัก บุคลากรที่เป็นธุรกิจบริการนะเจ้าบ้านแล้วต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ใจผมอะด่านนอก ผมอยากให้มี องครักษ์พิทักษ์เมือง ถ้านายกเทศบาลคนใหม่เนี่ยไม่รู้จะเป็นใครนะครับต้องมีองครักษ์พิทักษ์เมืองมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บถ้ามีปัญหาเรียกได้เลย แต่แต่งเครื่องแบบองครักษ์พิทักษ์เมืองอยู่เต็มไปหมดนะครับสามารถไปส่งนักท่องเที่ยวถึงโรงแรมที่พักได้ สองมีเรื่องอะไรก็ต้องไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้ หรือ ซี ซี ที วี ทุกจุด ต้องอัปเดตหมดใครมีปัญหาเรื่องอะไรเรา สืบได้เลยนะครับ ใครรังแกนักท่องเที่ยวเราสามารถจัดการได้ทันทีทันใด ผมคิดว่าสองสามส่วนนี้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาแล้วก็อยากมาอีกและอยากชวนเพื่อนมาอีก ไม่มาทีเดียวแล้วกลับด่านนอกจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยคนด่านนอกเองหนึ่งสองภาครัฐต้องดูแลปกป้อง นะครับสองส่วนนี้ต้องร่วมจับมือกัน แล้วผมเชื่อว่าด่านนอกดีไม่ดีกลับมายิ่งใหญ่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป